ท่านผู้ชมนะคะกับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ้ตังคนผู้ไทยนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินก็ได้เดินทางมาหาเซียนสมชายนะคะกะ สูตรเพิ่นคงสิแล้วแล้วแล้วนะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ปกติเพิ่นสิคำนวณแล้วภายใน มื้อเดียวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวของเซียนสมชายนี่เพิ่นเขา71นะคะท่านผู้ชม71ตรงๆแล้วก็เน้น7ฟัน7มาเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ไปติดตามรับชม นำกันนะคะว่ามื้อนี้นะคะเพิ่น ให้เลขสูตรมาหรือยังแล้วก็ให้ตัวใดค่ะไปค่ะท่านผู้ชมไปติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนำกันเนาะค่ะเนาะ
มันมีหาตัวเนาะ
ค่ะ
หาตัวก็จับใส่กันจับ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 ใส่มันหลากหลายตัวเนาะ
อันนี้อันเก่าเนาะสมชาย
มันหลายตัวเอออันเก่า พอจับมามันก็เข่าอยู่นี่เข่าตัวนี้
อันนี้เฮ็ดคัดซื่อๆเนาะ
คัดแบบว่าเลขตัวของคัดออกมาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มมันนะแบบนี้เจ้าของก็ตัดออกมา
คัดไว้ ค่ะ
ที่ว่าตัดออกมาให้เกี่ยวก้อนนั่นเนาะ
ค่ะ
ก็คัดออกมาแล้ว
นี่เด้ที่เซียนสมชายเอาลงนะคะท่านผู้ชมที่แอดมินลงไป
มันก็ได้ซุ่มนี่
ครั้งล่าสุด สมชายบอกว่าเน้น71กับ72เนาะสมชายเนาะ
คือให้เน้นตัวนี้กับตัวนี้พี่ขนาดว่าฟันเจ็ดมาลำเดือเส้นมันก็มาอีดีมาตามเป่าอยู่แต่ผมก็คิดในใจผมคิดว่ามันสิลงราง
ค่ะ
มันประดันขึ้นบนนี่ดิมันมีอยู่นี่
ค่ะ
ครับ
มาบนฟองกันนี่นะ
แต่บัดนี้เจ้าก็เลยบอกว่าเอาทั้งบนทั้งล่างได้จะบอกแฟนคลับแมนบอ
เพราะว่าคอยไว้เพราะว่าเห็นที่บอกว่าซื้อตารางเด้อตัวสุดนี้ก็บ่ได้เป็นบ่ล่ะ
แมน
ก็เลยให้เน้นหกตัวนี่ บนล่างไปเลยนะ
ค่ะ โอ้แน่นอนเลยเนาะ
เนี่ยมันก็มีนี่แหละมันก็มีอยู่ พอผมมันก็มีอยู่
งวดนี้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม สมคำเราลำลือเซียนสมชาย
มันก็
มั่นใจคักหน่อยเมื่อกี้เนาะครับเนาะ
มั่นใจครับเพราะว่ามัน หลาย
จ
องค์ประกอบมาร่วมกันนะก็เลยมั่นใจ
ำสมชายเว้า
อืม
อยู่มั่นใจคักงวดนี่เพิ่นว่า
อืม ผมบอกแล้วว่าเจ็ดมันทางเที่ยวมันกระโดด
ครับ
งวดนี้มา งวดหน้ามันบ่มา <laughs> งวดต่อไปมันสิมาผมยังบอกแล้ว งวดนี้คือกัน งวดนี้
งวดนี้ไปจะได้
16
งวด
งวดนี้
เดือน 10
อันนี้ <laughs> งวดอันนี้ค่อยว่าเนี่ยมันสิมาแทนงวดนะ
ครับ
ครับ
ตัวเนี้ย
หกบ่
งวดนี้นะ งวดเนี่ย ข้างบนมันได้หนึ่ง สูตรที่หนึ่งนะ สูตรที่หนึ่งมันได้113สูตรที่สองมันได้ศูนย์สูตรอมตะนะ
ค่ะ
สูตรอมตะเข่าเมื่อกี้เนี่ย012สูตรอมตะตัวนี้คือกันเนี่ย
ตัวนี้บ่สูตรอมตะ
สูตรอมตะเมื่อกี้เห็นว่าเมื่อกี้อมตะผมบอกว่าอมตะ
โอ้
มันที่เข่า
เขาดุ
มันก็มีเขาไม่รู้เลยนะหวยนั่น
บ่เคยหลุด
แต่มันก็แต่มันได้รุด
หลุดหน่อย
รุดหน่อยนะเปอร์เซ็นต์รุดหน่อยกูมูเห็นบ่ก็เข่าหนึ่งเนี่ย
เปอร์เซ็นต์เขาหลายก็มูหลุดหน่อยก็มู
เออ อะไรก็มู แต่ทางเที่ยวมันก็คือเจ็ดเลยมาถึงขอฟองมันเคยเที่ยวมา
ค่ะ
ครับ
ที่สุดที่จะมามันก็จะลุ่งมาลักษณะนี้ลักษณะนี้เนาะมันก็เข่าเจ็ดมาลักษณะนี้ นี่แหละสูตรตัวเนี้ยตัวนี้มันขี้แข็งก็มูสุดตัวนี้
ค่ะ
ทางผมมันมีอยู่4สูตรตัวนี้สีแข็งกู
ทั้งหมดมีสี่สูตรนะคะท่านผู้ชม
นี่แหละจับคู่มาตัวนี้งวดนี้มันสินั่นในจังหน่อยเพราะว่ามันเป็นเลขซ้ำ
ครับ
1 1สินะมันซ้ำมันก็เลยเหลืออยู่ซ้ำนี่
เหลืออยู่6ชุดนะครับเนาะ
เหลืออยู่6สูตร
กระชับเข้ามา
ตรงกันก็เลยเข้าไปดูดวงมากนะเมื่อวานนี้
ตัวไหนเจ๊
เจ๊ตังดูดวงมา 1 2 3เลขเด่นเนี่ย
ฮะ 1 2 3 คือกัน
1 2 3เลขเด่นแม่สมชาย
ผมก็ไม่รู้หรอกมันก็ได้เฮ็ดมันก็ออกมาสิเนาะแล้วแต่มันสิเข้าบ่เข้าผมก็บ่รู้คือกัน
เจ๊ตังเอาคลิปลงเมื่อเช้านี่เบิ่งกับดูดวงกับอาจารย์ต้นมาเมื่อวานนี่มีเลขมันจะมีเลขหนึ่งอยู่สองโตว
เออ นะ
ค่ะ แล้วก็แต่ว่ามันมีเลขห้าโตวแต่ว่าจะให้แค่สามเพิ่นว่า มันก็มี1 2 3ของเจ้านั่นแหล้ว
ก็นี่แหละตัวนี้มันต้องยืนหมู่อยู่แล้วล่ะ
ครับ
ตัวนี้ยืนหมู่ ถ้าย่างอันนั้นก็นี่แหละก็อยู่ประมาณนี้แหละ
ค่ะ โอ้ขาวๆเลยเบิ่ง
เน้นตัวได้ครับนะ
ตัวนี้บอกผมให้ฟันหนึ่งไปก่อนหมดเนี่ย
ครับ
มักน้ำอยู่
ถ้าแม่ผมจับได้นะ
ค่ะ
ผมหนึ่งยืนหลักสิบ ผมคิดซื่อๆนะผมคิดตอนนี้ซื่อผมมักหนึ่งคือเก่าแต่หากหนึ่งมันสิอยู่หลักสิบ
มักคือเจ้าเด้อ
ปัจจุบันหนึ่งมากอะนี่แหละหลักสิบก็คือยืนไว้อย่างสี่แหละก็ยืนพื้นก็คือ1 1 2 1 3มันบ่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ผมสิมาไล่ใส่ตัวนี้อีกนะ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้มันสิโดดไปบนไปล่างเพราะว่ามันสิคืองวดก่อนเนี่ย งวดก่อนมันสิออกมาลักษณะนี้ แต่มันโดด นี่ มันสิลงคล้ายๆกันเนี่ย
ครับ
งวดนี้ว่าเขาแต่มันเขาตัววิ่งตัวนี้แม่นบ่
ค่ะ
ที่มันเขาตัว3เนี่ยมันออกกันว่า3 5 9 3 5เนี่ยเห็นบ่
ครับ
มันมาต่ำตัวพี่
อืม
เห็นบ่ตัวนี้มันสิอยู่ เนี่ยมันสิคล้ายกัน นี่ตัวเนี้ยเนี่ยมันสิลงตกลักษณะเดียวกัน บัดที่นี่ตัวนี้มันสูตรอมตะมันยืนอยู่ มันไปจับตัวหานั่นใส่ งวดนี้คือกันถ้าแม่นไปได้ก็ให้ไล่หนึ่ง
ครับเมื่อยเลยบ่ครับหนึ่งเนี่ย
ผมมักหนึ่งคือเอางวดเนี่ย
ครับ
ผมสิได้1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6นี่นะถ้าแม่นไล่นะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มันโดดได้สูตรตัวเนี่ยมันไปได้ทั้งบนทั้งล่าง
อื
ความหมายของมันแต่ผมมาเลือกจับใส่ล่าง
ม
ครับ
ค่ะ
ถ้าแม่นได้ยืนหนึ่งไว้หลักสิบก่อนหมดผมคิดว่านะ
งวดนี้
ในใจผมคิดว่าซื่อๆ
มักหนึ่ง
มักหนึ่งคือเก่า
มักหนึ่งแห้งงวดที่แล้วมามักเจ็ดมันเจ็ด
แต่หาก มันเจ็ด
เขาอีหลีท่านผู้ชม
วันนี้ก็สิเป็นหนึ่งแต่ข้างล่างก็มีเนี่ยมีสี่มีห้ามีหก มันเฮ็ดคนละสูตรแต่มันได้ออกมาตรงกัน
อืม
มันก็ได้มีสี่
สองสูตรนี่ตรงกันเลยบ่อันล่างนี่
แมนมันตรงกันสองงวดตั้งแต่ที่เฮ็ดมาปีนี้มีสองมีมันเขามาตรงกันสองเทื่อ
ตัวเลขชนกันเลยเนาะ
มันซ้นกันเองของมัน
อืม
แต่ผมมักยืนหนึ่งไว้ก่อน
ค่ะ
หนึ่งก็สิจับตัวนี้ล่ะ ใส่ มันก็มีอยู่ซ้ำนี่แหละครับแต่ตัวเต็ง
มักน้ำเจ้าอยู่สมชายคักอยู่งวดนี่ โดยส่วนตัว
ผมก็ยังบ่ทันได้มั่นใจปานใด
ค่ะ
ถ้าองค์ประกอบหลายๆอย่างเข้ามา
เมื่อนี้เอาโดยรวมสก่อนแม่นบ่ค่ะ
ส่วน <laughs> โดยรวมไปก่อน
ค่ะเดี๋ยวจะสิเบิ่งอีกเทื่อนึงแม่นบ่
ฟันหนึ่งไปก่อนนะเออแม่นครับถ้าสรุปเธออีกเทื่อหนึ่ง
มันจังบ่ลืมกันท่านผู้ชมมื้อนี้เพิ่นก็คิดสูตรออกมาให้เป็นแนวทางคร่าวๆแล้วก็เป็นชัดเจนอยู่แต่ว่าหากสิรอสรุป
อืม อืม ก็สรุปก่อนเอาแค่นๆ
แข็งๆอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ
<laughs> ครับผม
โอ้ลางเด็กเบิ่นเข้ามาหลายชุดแท้ครับนะ
มันหลายอยู่
ครับ
บอกคุณหลายแต่แม่นอันนั้นมันก็สิตูแต่แม่นงวดนี้ถ้ามันเข้าอีกนะมันสิตัดออกหลายๆอยู่ผมคิดว่านะ
เลขต่ำบ่
ครับ
เออ
งวดนี่สมชายเลขสูงหรือเลขต่ำ
จังได้ข้อยก็ว่าต่ำขึ้นเก่ามันสิต่ำตัวหนึงแล้วมันสิสูงตัวหนึงก็คิดไว้ในใจนะ
<laughs> อ๋อค่ะ
คืองวดเมื่อกี้เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนั้นเพราะว่าตัวเดียวมันสิกลับมาขาคนใหม่
ค่ะ
กับหกนี่บ่ครับ
บางหัน71มันกลับมาขาคน
แม่นเจ็ดเจ็ดมาอีกแล้วเนาะ
<laughs> แต่นี่งวดนี้มันจะเป็น16หมด
แสดงว่าลาง
ครับ
เออ
นี่ก็คิดน้ำหกอยู่เป็นบ่นี่
แมนผมจะเอาตัวนี้มาจับใส่ตัวนี้ เนี่ยจะเอาซุ่มเนี่ย
16
เดี๋ยวหนึ่งซุ่มเนี่ยมาจับใส่สามตัวนี้นำแมนผมจะไล่หนึ่ง
อ๋อ14 15 16อาจมันอาจจะย้อนยูเทิร์นกลับมาพี่
มันสิย้อนมันสิสิ้นปีเลยเด้ มันสิ้นปีแล้วมันก็เอากันเก่ากลับมา ออกใหม่
โอ้สองสูตรเลขมาตรงกันเลย4 5 6
4 5 6มันตรงกันครับ
ครับ
เอาสรุปตัวเลขค่ะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่16นะคะเดือนตุลาคมพศ2564งวดที่ผ่านมาเน้น7172ฟัน7มาล้านเปอร์เซ็นต์เข้าแน่นอนคุณจ้ะ
อืม
เข้าอีหลีตัวละท่านผู้ชม
เขา
71ผู้ใดถึกแน่คอมเมนต์มานะคะแล้ววันนี้ผู้ใดโชคดีมีโชคลาภกะผู้ใดอยากให้อาจารย์สมชายเซียนสมชายกะเดี๋ยวสิลงเลขที่บัญชีให้นะคะโอน
อืม
ก็ขอโทษหลายๆสมชายเมื่อกี้ลืมแปะเลขที่บัญชีเจ้าลงคลิปไปแล้วอ้าว
มา เอาคนก็เปิดอยู่เด้
ครับ
อืมบางคนก็จะก็ฮู้บางคน
เดี๋ยว
ครับ
ก็จะก็เขามาใหม่ก็จะก็บ่ฮู้เนาะ
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดโชคดีจากหวยรวยเบอร์ของที่เขามาเบิ่งในคลิปเซียนสมชายกะ
บางคน
สนับสนุนอาจารย์เพิ่นนะคะท่านผู้ชม
โทรมาถามปลากันเพียบเลย
เป็นจะได้ป่า
ปลา ขายปลาสดช่วงนี้
อ๋อค่ะพอเดี๋ยวว่าท่านได้ทายเมื่อกี้
ครับ บ่ทันบ่ครับ
<laughs> ปลาแห้งมันบ่ทันนะครับ
ครับ ปลาแห้งสั่งจองหลายขายบ่ทันเลย
ตั้ง มันขายบ่ทันมันเฮ็ดบ่ทัน
เอาในเด้อท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมนะคะ ทำบุญกับเซียนสมชายนะคะ
เป็นน้ำใจเนาะครับเนาะเซียน ก็อยากได้มีน้ำใจนะครับอยาก ทำบุญกับเซียนสมชายกะ
ค่าคู่ค่าคู่นะคะค่าคู่นะคะท่านผู้ชม
โอนมาทางบัญชีโดยตรงของคุณสมชายเด้อครับ
หวยมันก็มีเข้ามีหลุดล่ะครับผม
ครับ
แต่ว่ามันบรุษตลอดดอกเนาะเซียน
มันก็บ่หลุดตลอดหรอกครับ
แต่ว่างวดเมื่อกี้มั่นใจคักเนาะ
มั่นใจครับถึงว่าใดมั่นใจมันก็จังซั่นแหละครับ
ครับ ครับ
มันก็อยู่แต่
โอ้มาอีหลีตรงเป๊ะเลย
มันก็เป็นบางงวด
ครับ
เพราะว่าหวยคำนวณมันก็บ่เสมอไปครับ
ครับ
ครับ
เบิ่งเอาไปเป็นแนวทางครับไป
เดี๋ยวขอทายอันนั้นใหม่นะตัวเลขใหม่นะ
ประกอบหลายสำนักเอา ตัวนี้มันตรงกัน
กะ ท่านผู้ชมที่เขามาติดตามรับชมกะให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชม ใช้วิจารณญาณเอานะคะ แต่ว่ามือนี่เพิ่นบ่ทันได้แบบเน้นๆบ่ทันได้สรุป
บ่ทันสรุปครับบ่ทันได้สรุป อันนั้น
เดี๋ยวจะสรุปให้อีกที่หนึ่งบ่ครับ
ให้เบิ่งคร่าวๆซื่อ
ครับ
อันนี้คร่าวๆโดยรวมเนาะเซียน
เพ ราะให้เบิ่งว่าบ่ได้ไปหลอกผู้ใดนะเฮ็ดเองทำเอง
แสดงว่าจะกระชับลงให้อีกให้กระชับอีกแม่นบ่ครับ
<laughs> ครับผมครับผม
เอาน้อยๆชุดแม่นบ่จังลง
เฮ็ด ดวงอันนั้นเขาจะเบิ่งดวงจีมันก็โทรมาเอาแต่หมู่บ้านแล้ว
ครับ
ท่านผู้ชมนะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ สำหรับตัวเลขของเซียนสมชายนะคะมื้อนี้กะ เพิ่นยังบ่ทันได้ฟันธงนะคะท่านผู้ชม จังใดเดี๋ยวเฮาก็รอเบิ่งนะคะว่าเพิ่นสิฟันธงให้ตัวใดนะคะเพราะงวดที่แล้วเพิ่นฟันธงให้ก็คือเป๊ะๆเลยนะคะ สำหรับงวดวันที่ 16 ตุลาคม พ.ศ. 2564 ใกล้ๆนะคะท่านผู้ชมช่วงท้ายเดี๋ยวจังไดแอดมินสิมาติดตามตัวเลขโชคลาภมาฝากคือเก่านะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่างวดนี้ตัวเลข ของเซียนสมชายสีขาวบอและเพิ่นสิฟันธงตัวใดนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ เขามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกับกดไลค์กดแชร์ให้นำในเด้อค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ